สวัสดียามเช้าโอ้โหวันนี้ท้องฟ้าเป็นน้ำอีกแล้ว นะพรุ่งนี้จะเป็นยังไงเนี่ยไปงานไทยนะ โอ้ยป้าป้าทำอะไร ซันบูมหนัก <laughs> ดอก
Maar voor die zo.
อย่านะดอกใหญ่มากแต่กีบไม่งามเลย Je moet hangen boven.
Ja, maar hier gaan niet, want dan blijft die hier.
Waarom? <laughs>
Als hier gaan
Ja?
moet
Ja, doe maar dan. ตื่นขึ้นมาเห็นดอกทานตะวันคว่ำหน้า พี่ค่อยอากาศเย็นแล้วดอกกำลังดกพี่น้องเอ้ยทันได้กินบ่ ทันได้แก้บ่เนาะ พี่น้องขา โกเช็ดจะกินไม่ทันแล้วนะคะลูกนั้นใหญ่ละต้องตัดจ้า นี่กำลังอร่อยเดี๋ยวโตเกินไปโอ้โห มาจะมาตัดนี่เริ่มโตแล้วเริ่มจะไม่อร่อยแล้วนะแบบเนี้ย เนาะ ไปดูลูกนู้นดิ ดูลูกนู้นดิโอ้โห น่าจะมาตัดตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ดูดิเนี่ย โอ้โห โอ้ยมีทากด้วย มีทากด้วยเยอะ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  ไหนกำลังกิน กำลังกินวันนี้จะทำอะไรให้ฝรั่งกินเนาะ กูเช็ดสองลูก แหนงคะน้าที่มันขึ้นตรงนี้มันดูมันจะลอด เขาเรียกว่าลอดสลักไหมนะคะถ้าฝนตกอากาศฉ่ำ สลักเขาก็จะเยอะมากโอ้โหจัมโบ้เลย สองลูกจัมโบ้เลยพี่น้อง อ่ะ จัดการเดี๋ยวจะผัดไข่ สาฝรั่งกับดอกทานตะวัน การนี่วะซัน <laughs> ทำไม่ได้วะซันพี่น้องเอ๋ย นี่นะอาหารอยู่วันนี้นะ หมดฟันดักเอแต่ครุนะเคลิ แกงเขียวหวานไหม
Dat is een avond of zo.
อ่าฮะ
Dus
Moet eten groenten wat heb
nergens nog die muur of zo.
กลางวัน ยา
Heb je eens op?
นกฟยาว เขาบอกกลางวันกินก๋วยเตี๋ยวซ้ำก่อนว่าซันเมื่อแรงอย่าทำ อันนี้ให้ฉันนะอาจารย์โอเคครับบอส ทีแรกว่าจะทำฝรั่งให้
Al die tomaat zit langs die kant.
อ่าฮะ อ่าฮะ ไม่มีความสามารถดูเถอะฝรั่งบางครั้งความคิดแนวคิดนี่ นะบางที จะแขวนไม่ได้ <laughs> ไม่รู้ว่านางเอาเม็ดมาหย่อนในป่าพริกค่อยนะ ทำให้เป็นร่มเป็นคุมอยู่เนี่ยอะสลับปากะ ปะ กลมนะอันเดียวกันอุ้ย
Ja.
อุ้ย จะเก็บมะเขือเทศวะซัน ลงมาเดินเก็บกินใหม่ๆทุกวัน ดูคะน้าสิพี่น้องเอ้ย กินไม่ทันส่วนน้อย อยากลุยเก็บเองเขาจะเก็บของเขาประจำเนาะเริ่มจะเป็นโรคแล้วนะฮะ อันนี้เริ่มจะเป็นโรคแล้วเพราะอากาศมันแปลกๆเริ่มจะเครือเหลืองละ
Ja, langs die kant voor die hoek.
อย่าดูมาสรุป
Kan daar niet achter.
สั่งเมียได้ยินไหม บอกไปทางโน้นสิละซัน โน่นมะเขือ2,000นะฮะ ลูกใหญ่กับลูกเล็กนี่เริ่มจะเป็นโรคแล้วเครือเริ่มพังแล้วนะฮะเดี๋ยวก็ต้องได้เอาออกเนาะ ปลูกไว้ของแค่นี้ก็กินไม่ทันแล้วพี่น้อง นะความสุขเล็กๆส่วนน้อยนี่อากาศเริ่มเย็นทีนี้เรามานั่งมองแล้วพริกอะ มานั่งมองแล้วพริกอะจะทันแดงไหม เนาะ จะทันแดงไหมคงจะได้กินเท่าที่ กินได้นะคะเอ้าโหระพานี่ปลูกไว้ คิดว่านางตายไม่ตายนะเนี่ย นี่ ฝรั่ง กลมอันเดียวกัน เนี่ย อาเลเดดา